ไปล้างมือก่อน
อ่ะหัวบางมาก
อะยัง
เอาแล้ว
โอ้ยเธอ อันนี้เป็นอะไรคะทำไมมันบางขนาดนี้ นี่ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันเนี้ยช่วยได้ดีมากๆดูนะช่วยปิดผมบางนี่แหละเนี่ยโอ้ยไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะ
ช่วยอะไรอ่ะ เออแล้วมันจะขึ้นอีกไหม
นี่คือตรงนี้
อุ้ย นี่จะแสกลงไปกลาง
เออ
ป๊าด
จริงเหรอ
เดี๋ยวเรามาดู
ไม่ถ้ามองอย่างเงี้ยคือมันแค่นี้เว้ยแต่พอก้มแม่ง่
ใช
จริงเหรอ
จะไปลักข้างล่างโอ้โหเยอะมาก
ใช่ อันเนี้ยไม่ได้เลย เพราะว่ามันทำให้คนน่ะเห็นเรานะ จากบนหัวผู้ชายเห็นทำไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาปิดกัน อันเนี้ยดีมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงแบบว่า1 นาที เขย่า แล้วก็แค่ฉีด แค่นี้ไม่ต้องเยอะ เห็นไหม นี่ แค่นี้เอง
ว้าย
เรียบร้อย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด
มหัศจรรย์มาก
มีตัวนี้แถมให้ใช่ปะ เกลี่ยมันนิดนึง นี่ แล้วมันจะอยู่แบบว่า อลังเวอร์วังมาก นี่ เก็บไรผมนิดนึง อ่ะ แค่นี้เอง
เอาดีนี่เสื้อขาวนะเนี่ยไม่เลอะ
ใช่ ไม่เลอะ ดู
เออ
อ่ะ ถ้าใช้ถูกวิธีไม่มีทางเลอะ ที่สำคัญก็คือถ้าแห้ง
หอมมาก
ใช่ กลิ่นเนี่ยก็คือดีที่สำคัญนะจะบอกว่า
โอ้ หอมมาก ไหนขอดมดิ
ต้องพกมา
พัดลม อ่ะ ก้มลงหนู
จริงๆใช้ได้ได้
ใช้ได้
เออวันนี้
แต่อันนี้คือแบบว่ากระทันหันนิดนึงนะ
จะไปออกงานแล้วไง
ใช่เนี่ย
หนังหัวขาวใช่
แป๊บเดียว สมมุติว่าไปพงไปผับไปหาผู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า ผมมันมีปัญหาใช่ป่ะ หัวมันมีปัญหาใช่ป่ะ มันก็แป๊บเดียวมันก็ได้แหละ นี่ แค่นี้
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
จบ
แล้วก็ใช้หวีสางๆมันนิดหน่อย หวีหาย
เอาเวีย
ไปไหน เอ้า ว่าอยู่ อ่ะ เนี่ย แค่นี้เอง นี่เธอ เสร็จแล้ว เรียบร้อย แค่นี้ เห็นไหม เนี่ย
โอ้
โป๊ะตรงไหน อ่ะ เอาปากกามาวงดิ
ไม่มีคำว่าโบเลยจ้า
ไม่มีคำว่าโป๊ะไม่มีคำว่าเป็นก้อนจ้า เรียบร้อยจ้ะ
อ่ะออกงานได้
เรียบร้อยเสร็จ